อาบน้ำก่อนถึงจะ ถึงจะนอนนะจ้าตอนนี้ ส่งเพื่อนๆเข้านอนก่อนแต่ตัวเองก็อยู่ในห้องน้ำนะจ๊ะ ใครที่นอนดึกก็จะไปให้กำลังใจก่อนนะคะ ใครที่รีบนอนก็ส่งกำลังอาบน้ำก่อนถึงจะ ถึงจะนอนนะจ้าตอนนี้ ส่งเพื่อนๆเข้านอนก่อนแต่ตัวเองก็อยู่ในห้องน้ำนะจ๊ะจะอาบน้ำนะจ้า หลับฝันดีกันนะคะทุกคน จะอาบน้ำใจขอให้หลับฝันดีนะคะเพื่อนๆชาว creator ทั่วโลกนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะฝันดีกันทุกอาบน้ำก่อนถึงจะ ถึงจะนอนนะจ้าตอนนี้ ส่งเพื่อนๆเข้านอนก่อนแต่ตัวเองก็อยู่ในห้องน้ำนะจ๊ะ กันนะเพื่อนๆจ้ะ กว่าจะแล้วแต่ละเวียกแต่ละงานเนาะค่ะเนาะชาว creator creator ทำได้ทุกอย่างนะคะเนาะทำได้ทุกอย่าง แม้แต่เข้าห้องน้ำก็พาเพื่อนๆเข้ามาด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋ายังเหมือนเดิม <laughs> ตอนนี้ก็มาบอกเพื่อนๆแม่ครัวตัวยุ่ง มาบอกฝันดีนะจ๊ะเพื่อนๆฝันดีนะคะ ถึงเวลาดีนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปต่อนะจ๊ะลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาก็มายุ่งในครัวอีก ใครที่นอนดึกก็จะไปให้กำลังใจก่อนนะคะ ใครที่รีบนอนก็ส่งกำลังค่ะเนี่ย เนี่ยที่วางโทรศัพท์ของยายละเอียดทุกวันนะคะ จะวางตรงนี้นะคะแล้วก็จะอาบน้ำจะคุยกับเพื่อนๆคือเราเข้าห้องน้ำแต่เราก็ใจขอให้หลับฝันดีนะคะเพื่อนๆชาว creator ทั่วโลกนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะฝันดีกันทุกแม่ครัวตัวยุ่งทั้งยุ่งทั้งยองอาบน้ำก่อนถึงจะ ถึงจะนอนนะจ้าตอนนี้ ส่งเพื่อนๆเข้านอนก่อนแต่ตัวเองก็อยู่ในห้องน้ำนะจ๊ะดีนะจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปต่อนะจ้าลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาก็มายุ่งในครัวอีกอาบน้ำก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆส่งเพื่อนๆเข้านอนก่อนนะจ๊ะมีที่เก็บโทรศัพท์เนาะคะเนาะวางโทรศัพท์ไว้คุยกับเพื่อนๆ แม่ครัวตัวยุ่ง ทั้งยุ่งทั้งย้อนที่เก็บโทรศัพท์เนาะค่ะเนาะ วางโทรศัพท์ไว้คุยกับเพื่อนๆบ่แม่นยุ่งแต่ตัวได้หัวก็หยองพร้อม หัวก็ยุ่ง ชาว creator creator ทำได้ทุกอย่างนะคะเนาะทำได้ทุกอย่าง แม้แต่เข้าห้องน้ำก็พาเพื่อนๆเข้ามาด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า ชาว creator creator ทำได้ทุกอย่างนะคะเนาะทำได้ทุกอย่าง แม้แต่เข้าห้องน้ำก็พาเพื่อนๆเข้ามาด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า แม่ครัวตัวยุ่ง ทั้งยุ่งทั้งย้อน ใครที่นอนดึกก็จะไปให้กำลังใจก่อนนะคะ ใครที่ รีบนอนก็ส่งกำลังใจนะจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปต่อนะจ้าลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาก็มายุ่งในครัวเอียน้ำก่อนนะคะ ชาว creator creator ทำได้ทุกอย่างนะคะเนาะทำได้ทุกอย่าง แม้แต่เข้าห้องน้ำก็พาเพื่อนๆเข้ามาด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า อาบน้ำก่อนถึงจะ ถึงจะนอนนะจ้าตอนนี้ ส่งเพื่อนๆเข้านอนก่อนแต่ตัวเองก็อยู่ในห้องน้ำนะจ้าน้ำก่อนนะคะ แม่ครัวตัวยุ่ง ทั้งยุ่งทั้งย้อน ชาว creator creator ทำได้ทุกอย่างนะคะเนาะทำได้ทุกอย่าง แม้แต่เข้าห้องน้ำก็พาเพื่อนๆเข้ามาด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋ายังเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ มาบอกเพื่อนๆค่ะเนี่ย เนี่ยที่วางโทรศัพท์ของยายละเอียดทุกวันนะคะ จะวางตรงนี้นะคะแล้วก็จะอาบน้ำ จะคุยกับเพื่อนๆคือเราเข้าห้องน้ำแต่เราก็แม่ครัวตัวยุ่ง มาบอกฝันดีนะจ๊ะเพื่อนๆฝันดีนะคะ ถึงเวลา ค่ะเนี่ย เนี่ยที่วางโทรศัพท์ของยายละเอียดทุกวันนะคะ จะวางตรงนี้นะคะแล้วก็จะอาบน้ำ จะคุยกับเพื่อนๆคือเราเข้าห้องน้ำแต่เราก็ยังเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ มาบอกเพื่อนๆชาว creator creator ทำได้ทุกอย่างนะคะเนาะทำได้ทุกอย่าง แม้แต่เข้าห้องน้ำก็พาเพื่อนๆเข้ามาด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า อันคลิปนี้ยายละเอียดขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆนอนหลับฝันดีนะจ๊ะยายละเอียดอาบน้ำก่อนนะคะบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายนะคะนะคะนะคะ ถึงเวลาจะนอนแล้ว เหนื่อยมาทั้งวันนะคะนะเพื่อนๆจ๋า เหนื่อยมาทั้งวันแล้ววันนี้ แม่ครัวตัวยุคนนะจ๊ะ อันแต่ว่ายายละเอียด บอกแต่เพื่อนๆให้ฝันดีแต่ยายละเอียดสิขออาบน้ำก่อนเด้อค่ะเด้อ อาบคนนะจ๊ะ อันแต่ว่ายายละเอียด บอกแต่เพื่อนๆให้ฝันดีแต่ยายละเอียดสิขออาบน้ำก่อนเด้อค่ะเด้อ อาบ อาบน้ำก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆส่งเพื่อนๆเข้านอนก่อนนะจ๊ะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๊ะ ก่อนจะแล้วแต่ละเวียกแต่ละงานเนาะค่ะเนาะ ใจขอให้หลับฝันดีนะคะเพื่อนๆชาว creator ทั่วโลกนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะฝันดีกันทุก อาบน้ำก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆส่งเพื่อนๆเข้านอนก่อนนะจ๊ะคนนะจ๊ะ อันแต่ว่ายายละเอียด บอกแต่เพื่อนๆให้ฝันดีแต่ยายละเอียดสิขออาบน้ำก่อนเด้อค่ะเด้อ อาบอันคลิปนี้ยายละเอียดขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆนอนหลับฝันดีนะจ๊ะยายละเอียดอาบน้ำก่อนนะคะบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายนะคะนะคะนะคะ มาบอกเพื่อนๆบอกพี่น้องชาว creator ทั่วทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ บอกว่าฝันใดขอให้หลับฝันดีนะคะเพื่อนๆชาว creator ทั่วโลกนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะฝันดีกันทุกอันคลิปนี้ยายละเอียดขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆนอนหลับฝันดีนะจ๊ะยายละเอียดอาบน้ำก่อนนะคะบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายนะคะนะคะนะคะอันคลิปนี้ยายละเอียดขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆนอนหลับฝันดีนะจ๊ะยายละเอียดอาบน้ำก่อนนะคะบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายนะคะนะคะนะคะ ถึงเวลาจะนอนแล้ว เหนื่อยมาทั้งวันนะคะนะเพื่อนๆจ๋า เหนื่อยมาทั้งวันแล้ววันนี้ แม่ครัวตัวยุอาบน้ำก่อนถึงจะ ถึงจะนอนนะจ๊ะตอนนี้ ส่งเพื่อนๆเข้านอนก่อนแต่ตัวเองก็อยู่ในห้องน้ำนะจ๊ะเหมือนเดิม <laughs> ตอนนี้ก็ มาบอกเพื่อนๆ มาบอกเพื่อนๆบอกพี่น้องชาว creator ทั่วทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ บอกว่าฝันยังเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ มาบอกเพื่อนๆอาบน้ำก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆส่งเพื่อนๆเข้านอนก่อนนะจ๊ะ แม่ครัวตัวยุ่ง ทั้งยุ่งทั้งยอดีนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปต่อนะจ๊ะลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาก็มายุ่งในครัวอีก ชาว creator creator ทำได้ทุกอย่างนะคะเนาะทำได้ทุกอย่าง แม้แต่เข้าห้องน้ำก็พาเพื่อนๆเข้ามาด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะเนี่ย เนี่ยที่วางโทรศัพท์ของยายละเอียดทุกวันนะคะ จะวางตรงนี้นะคะแล้วก็จะอาบน้ำ จะคุยกับเพื่อนๆคือเราเข้าห้องน้ำแต่เราก็แม่ครัวตัวยุ่ง มาบอกฝันดี